สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราอยู่กับบรรยากาศส่งมอบรถ ต่างจังหวัดนะครับผม คันสีส้มไม่ใช่นะ คันสีส้มคือแบบลูกค้าถอย พร้อมกันเลยนะนี่ของแท้อันนี้ ตัว STORMTRAK ฮะ คันนี้นะครับเป็นรถของพี่ดอนนะครับ เอฟ ซี นะครับ กำแพงเพชรนะคือดูจากช่องทาง YouTube ครับผมนี่ เห็น STORMTRAK นะครับผมเห็น STORMTRAK แบบทรงแบบนี้หล่อเลยนะ โทนคุมโทนดำเงานะแต่ว่าอันนี้คือเราไปออฟรถมาเรามาส่งนะครับเราออกจาก โชว์รูมนะครับตอน เช้ามืดนะแล้วก็เดินทางมาที่ กำแพงเพชรนะฝนตกตลอดทางนะครับผมอ่ะ <coughs> อ่ะมาดูกันเลยอ่ะอันนี้อาจจะเป็นแบบคลิป บรรยากาศคร่าวๆนะครับผม ตัว รุ่นนี้เป็น รุ่น STORMTRAK นะผมราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะ ในรุ่นนี้จะมีอยู่สองแบบก็คือจะมีขับสองและขับสี่นะครับผมขับ ขับสองราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน ตัวนั้นก็ เป็นขับสองเครื่องยนต์เนี่ยเท่ากันเลยนะก็จะเหมาะกับ คนที่แบบว่า ชอบตัวท็อปนะแต่ว่า ผมไม่ได้ต้องการขับสี่นะก็เป็นขับสองราคาก็ ต่างอยู่ประมาณแสนกว่าบาทก็ถือว่าคุ้มนะ คันนี้ขับสี่ล้านสามเก้าเก้านะ นี่ก็ส่วนมากพวกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยเราได้ ทำคลิปเนี่ยไปค่อนข้างเยอะนะพวกนั้นนะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆภายในเนี่ยเราอาจจะไม่พูดถึงเพราะว่า เดี๋ยววันที่ลูกค้ารับมอบอะเดี๋ยวผมอธิบายให้เป็นชั่วโมงยังได้นะ โอเค คันนี้ก็ พื้นฐานก็คือเป็นไฟหน้า bi Matrix แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ตัว STORMTRAK จะพิเศษกับ Wildtrak ก็คือ มี เอ ยู เอ็กซ์ Lamp เพิ่มเข้ามานะตัวนี้เป็นเป็น เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับผมแล้วก็ ส่วนที่ต่างกับ Wildtrak ก็จะเป็น มีระบบถอยจอดเข้ามานะครับผมนี่ เซ็นเซอร์จะเป็น สิบสอง จุดนะฮะ ล้อเดิมของเขาเนี่ยล้อเดิมของเขาที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมสีดำ ขีดแดงนะครับผมยางก็จะเป็นขอบ ยี่สิบ จากโรงงานเลยนะครับผมชุดแต่ง ชุดแต่งของ STORMTRAK เนี่ยจะคุมโทนเป็น สีดำเงานะครับนี่แบบนี้นะฮะ <coughs> ตัวโลโก้เขาจะเปลี่ยนใหม่นะเป็น STORMTRAK ดำแดงนะครับ นี่แล้วก็ ส่วนของ Blind Spot อะไรพวกนี้มีเหมือนกันหมดนะฮะ สิ่งที่พิเศษก็คือตัวนี้นะครับผมเป็น roll bar แบบปรับได้นะเป็นเป็นคานขวางนะครับผมสามารถที่จะปรับได้สองคานแล้วก็พร้อมกับ ตัวคานที่สามอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่บน roll bar นะ นี่นะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะสามารถหยุดได้ห้าจุดนะครับผมถ้า ลูกค้าอยากได้ ฝาปิดเนี่ยสั่งเพิ่มจากโรงงานได้เพิ่ม ห้าหมื่น บาทนะครับผม ในรุ่นนี้นะครับผมสีขาวไม่ได้เพิ่มเงินนะครับเป็นสี Arctic White นะฮะ นี่นะครับ ก็ ตัวนี้ ชุดแต่งนะด้านด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายอะไรพวกนี้มันเหมือนกับตัว Wildtrak เลยอ่ะมาดูภายในก่อนดีกว่า ก่อนมาดูชุดแต่งนี่ สิ่งที่แตกต่างนะครับผม ตัว STORMTRAK กับ Wildtrak ก็คือภายใน เป็นโทนดำแดงนะเอาง่ายๆก็เหมือนคล้ายๆ Raptor นะแต่ Raptor เขาจะเป็นคุมโทนส้มดำนะฮะ หัวเกียร์เนี่ยได้แบบ e-shifter นะครับผมนี่หัวเกียร์แบบ e-shifter แบบ หัวเกียร์แบบไฟฟ้านะเมื่อมีหัวเกียร์แบบนี้ก็เราก็จะมีตัว นี่ครับช่วยจอดครับผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ตรงนี้เลยนะ มีช่วยจอดอันนี้มีขับสี่ แบบหมุนได้ก็คือเป็น แบบ Shift on the fly นะเราขับรถ ลดความเร็วไม่เกินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเราหมุนได้เลยนะครับผมเป็นโหมดต่างๆนะมีหกโหมดนะครับผม ส่วน four low เราก็จอดเกียร์ว่างนะครับผมอ่ะอันนี้ชุดแต่งของทางสำนัก Y เขาก็จะมี ใบรับประกันให้หนึ่งปีนะครับผมเป็นการ์ดแข็งๆนะอยู่ด้านในนะครับ ลูกค้า ที่ได้รับรถไปแล้วก็สามารถสแกนได้นะครับผมในส่วนของหน้าจอพวกนี้ สิบสอง นิ้วนะครับผมเท่ากับ Wildtrak เลยนะครับผมนี่ คือภายใน ก็เหมือน Wildtrak ต่างกันที่หัวเกียร์นะหัวเกียร์สิบ speed เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้คือเพิ่มถอยจอดเข้ามานะครับผม Adaptive Cruise Control มีให้นะครับผม Airbag เจ็ดใบนะครับ ระบบ อาร์ โอ เอ็ม นะครับผมมีนะป้องกันรถพลิกคว่ำ มีตัวนี้ก็มีเป็น ล็อกเฟืองท้ายนะแบบ diff lock นะครับผม นี่ มาดูชุดแต่งบ้างนะครับผมชุดแต่งเป็นชุด Y ของแท้นะฮะ คุมโทนสีดำเงานะครับนี่ให้เข้ากับ ตัว กระจังหน้านะซึ่งเป็น Piano Black นะครับ ตัวโลโก้ของ STORMTRAK เขาจะเป็นโทน โทนโทนอะไรนะ โทนดำนะตัวนี้เป็นโทนดำคุมโทนดำนะครับอันนี้คือมาจากโรงงานเลย ตัว Y ปกติตรงตรงคางเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์นะอันนี้เราก็ ทำสีเงาทั้งหมดนะครับ นี่รวมถึงคิ้วล้อด้วยนะครับ นี่ฮะ อ่ะมาดูล้อแม็กกันบ้าง ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อยอดนิยมนะครับเป็นล้อเวก อ่าล้อเวก performing นะ four forming นะครับผมก็เป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีการผลิตล้อแบบให้มันน้ำหนักเบาขึ้นนะครับผม โดยที่น้ำหนัก ล้อ four forming เนี่ยมันจะเบากว่า ล้อเดิมประมาณสักแปดถึงสิบกิโลนะครับผม วิธีการผลิตก็คือ ด้าน ลายล้อเนี่ยจะเป็นการผลิตแบบ Casting นะ casting ก็คือเป็นล้อหล่อนะครับผมนี่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะทำการหล่อขึ้นลายออกมานะครับผมเป็น เป็นลายแบบนี้เลยนะในส่วนของตัวที่เป็นท้องล้อเนี่ย ใช้วิธีการเอาไปเข้าเครื่องยนต์แล้วก็หมุน นะปั่น ปั่นแล้วก็ใช้ ไฟนะครับผมไฟ ในการเป่าแล้วก็ทำการรีดให้มันเป็นแบบ ได้ตามสเปคนะฮะ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงเวลาเราปั้นเครื่องปั้นดินเผานะที่แบบว่าใช้มือรูดให้มันยืดเนี้ยเนี่ย ก็ประมาณนี้เลยข้อดีก็คือมันมันจะน้ำหนักเบาเพราะว่าการที่เอา ความร้อนไปเป่าเนี่ยมันก็จะ ไล่ฟองอากาศนะที่อยู่ในล้อเนี่ยให้มัน ให้มันออกไปนะครับผมทำให้ล้อมันเบาขึ้นนะครับผมแล้วก็ ตัวท้องล้อมันก็จะบางแต่ว่ามันมันมันไม่ได้อันนี้นะมันแข็งนะเพราะว่า มันมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมแล้วก็มีอีกซีรีส์หนึ่งของเวกเนี่ยเขาก็ มีเป็นซีรีส์ Forge นะครับผมซีรีส์ Forge ก็จะเป็นอลูมิเนียมที่เป็นเกรด ที่ใช้ในอากาศยานนะครับผมในอากาศยานการบินนะครับ ก็ทำการตัดอลูมิเนียมนะครับผมตามสเปคล้อเลยขอบยี่สิบเนี่ยก็ตัดมา เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับ นี่เข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี ก็จะแกะลายประมาณนี้แต่ว่า ตัวล้อ Wake Force เนี่ยเขาจะทำท้องล้อเนี่ยได้บางกว่านะครับผมแล้วก็ ตัวสันเนี่ยมันจะเฉียบคมกว่าทำให้ดูมิติสวยงามกว่า ความเบาถามว่า แตกต่างกับอันนี้ไหม นิดหน่อย อย่างมากก็ครึ่งโลหนึ่งโลประมาณนี้แต่ว่าความสวยงามความแข็งแรงแล้วก็ balance ของล้อ balance ของล้อหมายถึงว่าเวลาเราเอา ล้อประกบกับยางเสร็จแล้วไปไปถ่วงใช่ไหมครับ เราจะใช้ตะกั่วเนี่ยในการติดตั้งเนี่ยน้อยนะครับผมล้อมันจะ balance มันจะไม่ค่อยเหวี่ยงนะฮะ ก็ล้อ Forge ก็ใช้ใน พวกรถแข่งพวก รถแพงๆนะพวก บี ซี Force ล้อรถเบนซ์ บี เอ็ม Porsche อะไรพวกนี้อ่านั่นก็จะเป็นก็แล้วแต่กำลังของลูกค้าเนาะ รุ่นนี้ให้ดิสเบรกมาสี่ล้อนะครับผมนี่ สามารถจัดทรงสุลต่านได้นะ ทำเป็นเล่นเห็นไหม ก็ ก็ล้อเนี่ยมันมันได้กระแสมาจากตัว Everest ใช่ไหมเนี่ยตัว Everest ก็จะใส่ล้อประมาณนี้กันแล้วก็จัดบงจัดเบรกเป็นหก pot ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมนี่ สามารถใส่ได้เหมือนกันเบรกหก pot นะครับผมจานสี่ศูนย์ห้าก็ใส่ได้ด้านหลังก็ ด้านหลังตัวนี้นะครับผมไม่ได้เป็นดรัมเบรกนะเป็น เป็นดิสเบรกนะครับผมนี่นะครับผม อ่าก็สามารถที่จะจัดเบรกมือไฟฟ้านะครับผมตัวปั๊ม Brembo อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผม ก็ สวยงามเลยนะ ผมบอกเลยว่า ตัว StormTrak เนี่ยเดิมๆอ่ะขับโคตรดีไม่ต้องไปทำอะไรนะเพราะว่าโช้คอัพเขาอ่ะให้ เป็นโช้ค monotube นะครับ monotube ก็ก็คือเป็นกระบอกเดี่ยวนะผมก็ตัวนี้ก็จะจะมีเสถียรภาพในการ ขับขี่นะครับผมมัน มันจะเสถียรนะครับผมเพราะว่าระบบโช้ค monotube เนี่ยจะมี โช้คกับแก๊สแยกกันนะครับผมแล้วก็จะมีแกนโช้คแค่ครึ่งครึ่งกระบอกนะครับผม ถ้าแนะนำก็คือว่าเดิมๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับผมก็ขับดีอยู่แล้ว ผมขับมาส่งเนี่ย จาก กรุงเทพมหานครมาที่นี่นะครับผม ขับโคตรสบายบอกเลยว่าแล้วก็ประกอบกับยางโตโยไทเนี่ยเขา เทคโนโลยีเขา รีดน้ำดีแล้วก็ ตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที นะครับผมก็ไม่ได้เสียงดังนะ นี่สามารถลุยได้แล้วก็เขาจะมีร่องระบายลมตรงนี้นะก็ตัวนี้สำหรับ การระบายลม ออกจากหน้ายางนะเพื่อลดเสียงนะครับผม เนี่ย ถ้า step นะครับ step อีก step หนึ่งถ้าเกิดเป็นแบบว่าลูกค้าอยากยกสูงเนี่ยก็ แนะนำว่าให้เปลี่ยนโช้คเพราะว่า ตัวแกนโช้คของระบบ monotube เนี่ยจะมีแค่ครึ่งกระบอกนะผมมีแค่อยู่ในอยู่ในโช้คครึ่งกระบอก ถ้าเราไปเอาออกมาสักสองนิ้วเนี่ยเท่ากับว่า มันก็จะหมิ่นๆนะเวลารถมันตกหลุม ตึงตังเนี่ยมันจะดึงโช้คให้สุดกระบอกนะผม สำหรับใครที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยก็ทักหาผมได้นะครับผมผมวัดฟอร์ด ประจำอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะหรือว่าใครอยากมาดูรถที่โชว์รูมก็ได้นะครับผม คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ คันนี้ คันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้มาส่งนะคันนี้ไม่ได้ขาย มาส่งคันนี้ครับโอเคครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ